สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน นี่ก็สิมาเฮ็ดอันปิ้งไส้หมูตำหมากหุ่งพี่น้อง อากาศดีดี บัดนี้อ้นก็สิมาเฮ็ดอันย่างไส้หมูพี่น้อง ย่างไส้หมูแล้วก็ตำหมากหุ่ง กำลังให้กะนาไปซื้อหมากหุ่งอยู่พี่น้อง
อันนี้อีแม่ลาวก็สิมาแกะกระเทียมนี่จ้าพี่น้อง
สิตำเอือบไส้หมูพี่น้อง
ตำเอือบไส้หมูติแม่
ไส้หมูลูก
ไส้หมู
เอาตำให้แม่ลูก เจ้าหาตำ
อันนี้
เจ้าหั่นแหละ
ตำตอนนี้เลย
ตำตอนนี้เลย แม่เป็นคนซอยลง เจ้าเป็นคนตำ ตำแหลกๆ ให้ลุงตำพี่น้อง เอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ช่วยแม่ เข้าใจ
เข้าใจ บัดนี้อีแม่ลาวก็สิมาซอยหมูเด้อจ้าพี่น้อง
ไส้ลูก
อ๋อ มาซอยไส้หมู
ไส้หมูนี่ลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลวก อย่ามันตกในหีบ
เอ้า อีแม่ลวก
ลวกแล้วก็มันก็มาซอยเป็นตอนสิเอือบเด้สะลูก
อ๋อ ไส้หมู ไส้คนเฮาก็เป็นแบบนี้แม่
ไส้คนเฮาฮะ
โดย
เป็นแบบนี้แหละลูก
เป็นแบบเดียวกันเลย บ่แม่
ไส้คนใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อ ไส้สัตว์น้อย
ไส้สัตว์น้อย
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ บัดนี้อีแม่ลาวก็สิใส่น้ำตาลเลยจ้า
ใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็แป้งนัวเนาะแม่
แม่นละลูก
แล้วก็
ผักกระเทียมกับหัวฉิงไคเฮาตำไว้หั่น
แล้วก็แม่ ซอสหอย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม อิวนะ
แม็กกี้ เบิ่งแม่ใส่เองนะ คลุกเข้ากันมัน เตรียมย่างมัน ย่างเหลือง
ๆ ย่างเลยสิ
กินนำแม่บ่ บ่กินติ
เลย ให้แม่กินด้วย
ให้แม่กินผู้เดียว
กินกับพ่อน้า
เตรียมย่างเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมย่าง โอ้ ไฟแฮงโพดบ่จักเด้
เตรียมย่างเลยพี่แม่
ย่างอะไร ตากล้องก็บ่มาเบิ่งเลย ตากล้องก็ โอ้ย ตายแล้ว ขาดบกพร่อง ตากล้องเฮานี่ขาดบกพร่องพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
บกพร่องหยังแม่
เขาเอิ้นบกพร่อง
บกพร่อง
เออ
แม่ระวังไข่มันไหลลงไปเด้อ น่ะ
มันบ่ไหลดอก ได้แล้ว รอให้มันเหลืองก่อน จักคราวหนึ่งเนาะ
โดย
อันนี้เฮาหากะนะ นี่
เหลือง อันนี้ก็ในหมากกระถินเด้อจ้า ที่พ่อน้าแกะไว้ให้อีแม่ อีแม่สิตำหมากหุ่ง
แม่นแล้วลูก อันนี้ก็ผักเฮาล้างเรียบร้อย สลัดกับกระเฉด
ผักกระเฉดแล้วก็หมากกระถิน
แม่นแหละ
แล้วก็หมากหุ่ง หมากหุ่งขาดไปบ่ได้ อีแม่เราสิตำหมากหุ่ง แม่ อีแม่เราก็ขูดหมากหุ่ง เพราะว่าอีแม่เราบ่อยากเสียเวลามานั่ง
ซอยเนาะ
ซอย เราก็เลยใช้แนวซอยหมากหุ่ง
แนวขูด
แนวขูดหมากหุ่ง เออ เป็นเส้นๆ
ได้มัน
ไว แม่ คือขูดไวแท้
คนเป็นลูก
อ๋อ
พอบ่
แม่ เฮาบอกมันก็บ่ได้หลายปานใด
มีหดในเนาะ
บ่มีในเลยติแม่ โอ้โห หมากหุ่งบ่มีใน
พอแล้วเนาะ แป๊บเดียวเรียบร้อย เตรียม
เฮาก็ว่าพอเลยแล้วแม่
พอแล้ว สองพ่อลูกนี่มาเอาโอมาเฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ย เก็บหมากเล่นพี่น้อง
ซอยกัน ซอยกัน โอ้ หมากเล่นเฮาสุกเบิดละ เดี๋ยวเฮ้ย ทางข้างเห็นบ่
อ๋อ หลายเลยแต่ว่า
น่ะ แนมมือสิ แน่ แนมมึงแน่ หั่น เออ นั่นแหละ
อย่าเอาตัวมันเน่าได้
อย่าเอาตัวมันเน่าได้ ว่างๆ กะเสียให้เมียหน่อยเด้อ
จ้า
หญ้านำมื้อนี้นะ มันท่วมกอข่าแล้ว หญ้าท่วมกอข่าแล้วพี่น้อง ต้นมะฮุ่งเกิดขึ้นหลายๆ ต้นมะฮุ่งแบบเฮาหว่านไปนะ เฮาหว่านไปแล้วมันเกิดเอง ต้นมะฮุ่งนำมื้อนี้นะ อยู่ในนี่นะ ต้นหมากเล่น ต้นหมากเพชรที่เฮาขึ้น โอ้ย จำสิกิน มันขึ้นกะ
ไปล้าง ไปล้าง
ต้นหมากเล่นหมากเพชร
จะลง
เอาพอแล้วบ่
เบิดแล้วแม่
ถั่วพูนี่แก่แล้วบ่
ถั่วพูหาตัวมันอ่อนๆ เด้อ ตัวแก่ก็เอาไว้มันเป็นแนวซะ
ตัวนี้อ่อนป่ะจ๊ะ
บ่ บ่อ่อนเฮ้ย
แก่แล้ว
แก่เบิดแล้วเนาะ บ่ปิดกินนั่นแหละ
หน่วยใหญ่
อันนี้ก็มีผักอีตู่อยู่นี่อีก
แม่ หน่วยใหญ่ๆ มัน
นี่อ่อน
เน่าเบิดแล้ว
กินนำบ่ทันเนาะ
แม่ แม่ หน่วยใหญ่ๆ นี่มันเน่าเบิดเลยอะ
เอาเก็บอันนั้นไหมลูก
ตัวเดียวซะ
มันเน่าเบิดแล้วหน่วยใหญ่ๆ
เน่าแล้วก็อย่า
บอกพูดพี่น้อง
เบิ่งหญ้าทางพี้ก็หกเบิดละ เดี๋ยวสิให้กาหน้าจัดการหน่อยพี่น้อง
มันแข็งหรือมันอันนั้น
หญ้ามันสิอันหุ้มเครื่องปลูกเฮา เด้ต้นมะฮุ่งมันกำลังเกิด อันน่ะเสียงช่างเพิ่นมาเฮ็ดอันหยังกันขโมยพี่น้อง เอาละ เอาละ พอละ เฮาก็มาเบิ่งไส้หมูเฮาต่อ ย่างขึ้นสูงๆ หน่อยเพราะว่า <laughs> อย่ามันไหม้ ไฟมันอันนั้นวาบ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  สุกแล้วบ่จัก ให้ไส้สุกก่อนจั่งสิตำบักหุ่ง น้องลูกเฮ็ดหยังลูก
ล้างหมากเล่น
อ๋อ ล้างหมากเล่นให้แม่ เล่นกับหมากถั่วพูในสวนเฮาเอง ส่วนพ่อเพิ่นสิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งพี่น้อง
โชว์สเต็ปพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บแล้วเด้เดี๋ยวนี้ ก็เลยให้เพิ่นตำ
ใส่พริกห่าวกับหมากพริกห่าวกับนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
ตำเก่งจริงๆ นะ
ตอนนี้
อีพ่อเรากำลังสิใส่น้ำตาลนะจ้า
น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตาลลงไป ต้องทำอีพ่อใส่
ผงนัว พ่อผสมนะ ผงนัวหนึ่งพี่น้อง
นี่เป็นนัว ต่อไป ต่อไปพอนะ
กระเทียม พริกแกง พริกสุก ผงนัว น้ำตาลลงไปก่อนเด้อพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดแซ่บแล้วก็เลยให้เพิ่นโชว์ซะ
โชว์เลย
เพิ่นโชว์ฝีมือ
พระเอก
พระเอกแน่นอน
พระเอกอยู่บ่ลูก
อีแม่ อีแม่เด้
มา แม่ก็เป็นนางเอกแล้วซะ
นางเอก
เจ้าก็ลูกนางเอกแล้วซะ
ลูกนางเอก มากระถิ่นหลายนะ
เอาไปแล้ว ใส่หมากเล่นลูกล่างได้ลูก
เด้ ในคันซ้ำพอดีเฮ้ย
หมากนาวบ่มีในเนาะ คักเลยพี่น้อง
โอ้ แม่ แข้วมันคือเหี่ยนแท้นี่
หมากเกิ่งเนาะเฮ้ย
ก็น่าเฮ็ดมันเหี่ยนเบิดละลูก
หมากเดียวบ่หมากเกิ่ง
พอหน้าแล้วเอาไป พอหน้าบีบแล้ว
พี่น้องเอ้ย
หมากเล่น ออกแล้ว
ตำแซ่บๆ เด้อ สองพ่อลูกนี่เด้อ
ใส่ละลายยิ่งดีหมากเล่น
โอ้ ยิ่งดีค่ะ
มันแซ่บ
แซ่บ
คักดีหมากเล่นน้อยพี่น้อง
แซ่บบ่ มักเล่นน้อย
มักเล่นน้อย
แซ่บ กินพอดีคำเลยนะ ใส่ปลาแดกพี่น้อง
เค็มซะเลยเด้อเฮ้ยเด้อ
บวงหนึ่ง
บัดนี้พ่อนาลาวกะสิมาใส่หมากหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่หมาก
ตำเชื่อ
ๆ พี่น้อง
พ่อนาใส่เบิดเลยติ
ในหมากกระถินเด้อพี่น้อง บ่ได้จ่งเลย ใส่เบิดเลยพี่น้อง
โอ้ ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลยลูก
บ่มีเหลือ
สดในหมากกระถินก็
พ่อนาใส่ปลาแดกยัง
ใส่แล้วลูกเอ้ย
ใส่แล้ว ตำให้มันแหลกๆ เด้อ ให้อีแม่กินแซ่บๆ เลย
เอาตาอ้นจนว่าแซ่บเลยพี่น้อง
พ่อนา ฝีมือดีอยู่บ่ แล้วเลยเด้อจ้า นี่กะฝีมือของพ่อนาตำเด้อจ้าพี่น้อง นี่ ไส้หมูนี่กะอีแม่ลาวปิ้งเรียบร้อยแล้ว กำลังซอย พี่น้อง กำลังซอยอยู่ อีแม่ลาวกะกำลังซอย ซอยมาใส่นี่
เรียบร้อย บัดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักหุ่ง ย่างไส้หมู แซ่บๆ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
หัว เอาขึ้นดีกว่า เออ
ตำบักหุ่งครับ กินเบิ่งตำบักหุ่ง
ย่างไส้หมู เอาตัว
แม่ เอานี่ตักกินน่ะ เต็มคำเลย
ใส่กับหมากถั่วพูพี่น้อง มันแก่เพิ่นต้นแม่น
แก่แหละแนวนั้น
แบบนี้จ้ะ
แก่
คือกันบ่ เขาเบิ่งบ่ออกนะ มันอ่อนของแก่
มันแก่แล้วนะ หักมาก เสียดายเด้ แซ่บ เผ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่ อยากกินบ่
เหงื่อเต็มเลย เวลาแม่ใส่นะลูก เช็ดชู่ให้แม่นะ
มาแล้วมาแล้ว
โดยเฉพาะปลาหน้าพี่น้อง ผักกระเฉดคักขนาดนี้กับตำบักหุ่ง บนจำนวนผักมันก็น่าสิ มันน่าสิหลาย ผักเกษตร มัก
อืม โอ้ อืม ไปทางพี่นะ ตะแพงใช่เนาะแบบนี้นะ อืม
อ่านบ่
หืม
อ่านบ่
บ่เผ็ดหรอก
กิน ตาหน้าบ่กินบ่นี่
ได้ดีลูกผม
กินได้ บ่ขม
เดี๋ยวพี่เห็นยังค่ะ
บิดเอามากิน
ตอนนั้นไปอยู่อันนั้นพี่น้องสารคาม เขาว่าหยังก็
มันยังเกาะเจ้าเขาไปอยู่สารคาม อยู่ไสสารคามจ้ะ
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์ก็มีสารคามบ่
มีเมืองสารคาม แขวงเวียงจันทน์
เออ ข้อยบ่รู้จัก คิดว่าสารคามประเทศไทย
มหาสารคาม
พอหน้าเด็ดมาเห็นยังค่ะข้างอีพอบอกกิน
เขาว่าหมากหยังก็ ข้อยละบ่ฮู้หมากหยังนะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ หมากมันพี่น้อง
เสียงดัง
มะละนก
ขณะที่โน
มะละขี้นก
เอาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง
มะละขี้นก
ลุงนภา สาวเซโนจ้าบ๊าย
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย